สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ
และวันนี้เราจะมาเจาะข้อมูลของประเภทหรือธาตุจากเรื่องโปเกมอนกันนะครับ ซึ่งธาตุทั้งหมดในปัจจุบันนั้นมี สิบแปด ธาตุ โดยผมจะอิงจากเจนที่ แปด เจนล่าสุดแห่งภาค Sword Shield เป็นหลักนะครับ โดยที่ในเจนหนึ่งนั้นมีเพียง สิบห้า ธาตุ แต่ในเจนที่ สอง ก็ได้เพิ่มธาตุมืดและธาตุเหล็กเข้ามา จนมาถึงเจนที่ หก ก็ได้เพิ่มธาตุแฟรี่เข้ามาเป็นธาตุล่าสุด ไม่แน่นะครับ ในเจนเก้า หรือเจนต่อๆไปก็อาจจะมีธาตุใหม่เพิ่มเข้ามาก็เป็นได้ ข้อมูลของธาตุที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ จะมาอธิบายว่าธาตุไหนแพ้ธาตุอะไร ใช้ได้ผลกับธาตุอะไรมั่ง โดยที่ไม่ได้เรียงลำดับจากหลักการใดๆ แต่เป็นการอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ถ้าข้อมูลส่วนไหนตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ธาตุแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Grass ธาตุพืชนั่นเองนะครับ ธาตุพืชเป็นธาตุดั้งเดิมมาตั้งแต่เจนหนึ่งและยังเป็นหนึ่งในสามของธาตุโปเกมอนเริ่มต้น ที่เราได้เลือกตอนเริ่มเกมนั่นเอง หรือแม้แต่ในอนิเมะถ้าซาโตชิไม่ตื่นสายก็อาจจะได้เลือกโปเกมอนตัวอื่นที่ไม่ใช่ปิกาจูก็เป็นได้ ธาตุที่ธาตุพืชแพ้ทางและควรหลีกเลี่ยงมี ห้า ธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Bug ธาตุแมลง Fire ธาตุไฟ Poison ธาตุพิษ และ Ice ธาตุน้ำแข็ง ธาตุที่ธาตุพืชได้เปรียบและเอาชนะได้สบาย มี สาม ธาตุได้แก่ Ground ธาตุดิน Rock ธาตุหิน และ Water ธาตุน้ำ ธาตุที่ธาตุพืชโจมตีใส่ไม่ค่อยได้ผล หรือทำความเสียหายได้เพียงเล็กน้อย มี เจ็ด ธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Poison ธาตุพิษ Bug ธาตุแมลง Fire ธาตุไฟ Dragon ธาตุมังกร Steel ธาตุเหล็ก และ Grass ธาตุพืช ธาตุของมันเองนี่แหละครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้ว เวลาโจมตีใส่ธาตุที่เหมือนกับตัวเองจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ก็มีบางธาตุนะครับ ที่เวลาโจมตีใส่ธาตุที่เหมือนตัวเองแล้วจะได้ผลดี ก็ต้องรอฟังในลำดับต่อๆไปครับ ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุพืชไม่ค่อยเข้า หรือทำความเสียหายให้กับธาตุพืชได้เพียงเล็กน้อย มี สี่ ธาตุได้แก่ Ground ธาตุดิน Water ธาตุน้ำ Grass ธาตุพืช และ Electric ธาตุสายฟ้า ธาตุที่สอง ธาตุประจำถ้ำนั่นก็คือ Rock ธาตุหินนั่นเองนะครับ ในความคิดของผมและทีมงานเห็นตรงกันว่าธาตุหินเป็นธาตุที่ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าโปเกมอนธาตุหินส่วนมากจะมีความเร็วน้อย ได้โจมตีทีหลัง ถ้าไม่ใช่เพราะว่าจะใช้เพื่อ battle กับเทรนเนอร์เก่งๆแล้ว ก็ไม่น่าเอาเข้าทีมเพื่อเดินเนื้อเรื่องเลย แถมมีธาตุที่แพ้ทางเยอะพอสมควรเลย ธาตุที่ธาตุหินแพ้ทางและไม่ควรสู้ด้วยมี ห้า ธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Ground ธาตุดิน Steel ธาตุเหล็ก Water ธาตุน้ำ และ Grass ธาตุพืช ธาตุที่ธาตุหินได้เปรียบและสู้ได้ง่าย มี สี่ ธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Bug ธาตุแมลง Fire ธาตุไฟ และ Ice ธาตุน้ำแข็ง ธาตุที่ธาตุหินโจมตีใส่ไม่ค่อยเข้า มี สาม ธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Ground ธาตุดิน และ Steel ธาตุเหล็ก ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุหินและมีผลเพียงเล็กน้อย มีสี่ธาตุได้แก่ Normal ธาตุปกติ Flying ธาตุบิน Poison ธาตุพิษ และ Fire ธาตุไฟ ธาตุที่สามธาตุแห่งความหนาวเย็น นั่นก็คือธาตุแอร์ เฮ้ย ธาตุน้ำแข็ง ไอซ์ นั่นเองนะครับ เป็นธาตุที่แค่เห็นก็หนาวแล้ว กลัวเหรอ เปล่า เย็น และยังเป็นธาตุที่มีสถานที่ที่เจอเฉพาะจุดอีกด้วย เราจะไม่ค่อยเห็นโปเกมอนธาตุน้ำแข็งอยู่ตามสถานที่ทั่วไป ที่ไม่ใช่พวกถ้ำหรือภูเขาน้ำแข็งสักเท่าไหร่ธาตุที่ธาตุน้ำแข็งแพ้ทางและต้องรีบหนี มีสี่ธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Rock ธาตุหิน Steel ธาตุเหล็ก และ Fire ธาตุไฟ ธาตุที่ธาตุน้ำแข็งได้เปรียบสู้ได้อย่างชิลๆ มีสี่ธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Grass ธาตุพืช Ground ธาตุดิน และ Dragon ธาตุมังกร ธาตุที่ธาตุน้ำแข็งโจมตีใส่แล้วเบาๆ มีสี่ธาตุได้แก่ Steel ธาตุเหล็ก Fire ธาตุไฟ Water ธาตุน้ำ และ Ice ธาตุน้ำแข็ง ธาตุมันเองนี่แหละครับ ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุน้ำแข็งแล้วไม่ค่อยได้ผลมีเยอะมาก คุณอาจจะจำไม่หมด นั่นก็คือ Ice ธาตุน้ำแข็ง ธาตุของมันเองทั้งหมดหนึ่งธาตุถ้วนครับผม ธาตุที่สี่ธาตุแห่งหมัดมวย นั่นก็คือ Fighting ธาตุต่อสู้นั่นเอง เป็นธาตุที่เน้นการโจมตีแบบกายภาพ ส่วนท่าโจมตีแบบพิเศษ หรือท่าโจมตีระยะไกลนั้นมีแค่ สามสี่ ท่า และเพิ่งเพิ่มเข้ามาในเจนหลังๆนี้เอง เช่นท่า Aura Sphere หรือท่า Vacuum Wave เป็นต้น ธาตุที่ธาตุต่อสู้แพ้ทางสู้ไม่ไหวมี สาม ธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Psychic ธาตุพลังจิต และ Fairy ธาตุ Fairy ธาตุที่ธาตุต่อสู้ได้เปรียบ เอาชนะได้ง่าย มี ห้า ธาตุได้แก่ Normal ธาตุปกติ Rock ธาตุหิน Steel ธาตุเหล็ก Ice ธาตุน้ำแข็ง และ Dark ธาตุมืด ธาตุที่ธาตุต่อสู้โจมตีใส่แล้วไม่ค่อยได้ผล มี ห้า ธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Poison ธาตุพิษ Psychic ธาตุพลังจิต Bug ธาตุแมลง และ Fairy ธาตุ Fairy ธาตุที่ธาตุต่อสู้โจมตีไม่โดน มีหนึ่งธาตุนะครับ นั่นก็คือ Ghost ธาตุผีนั่นเอง ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุต่อสู้แล้วสร้างความเสียหายได้น้อยหรือแทบไม่ได้ผล มี สาม ธาตุได้แก่ Rock ธาตุหิน Bug ธาตุแมลง และ Dark ธาตุมืด ธาตุที่ห้าธาตุแห่งท้องฟ้า นั่นก็คือ Flying ธาตุบินนั่นเองนะครับ นอกจากเจนเจ็ดและเจนแปดแล้วธาตุบินเป็นธาตุที่จำเป็นต้องมีในทีมนะครับ เพราะนอกจากธาตุบินแล้วก็ไม่มีธาตุไหนเลยที่สามารถใส่ธาตุไฟเพื่อพาเราบินไปยังเมืองต่างๆ ได้ธาตุที่ธาตุบินแพ้ทางโดนโจมตีแล้วเจ็บหนักมีสามธาตุได้แก่ Rock ธาตุหิน Electric ธาตุสายฟ้า และ Ice ธาตุน้ำแข็งธาตุที่ธาตุบินได้เปรียบโจมตีแล้วสร้างความเสียหายได้เยอะ มีสามธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Grass ธาตุพืช และ Bug ธาตุแมลง ธาตุที่ธาตุบินโจมตีใส่แล้วนิ่มอย่างกับเอาขนนกฟาด มีสามธาตุได้แก่ Rock ธาตุหิน Steel ธาตุเหล็ก และ Electric ธาตุสายฟ้า ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุบินแทบไม่มีผล มีสามธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Grass ธาตุพืช และ Bug ธาตุแมลง และมีหนึ่งธาตุนะครับที่โจมตีธาตุบินไม่โดน นั่นก็คือ Ground ธาตุดินนั่นเองนะครับธาตุที่หกธาตุแห่งผืนปฐพีไม่เอาดีกว่าใหญ่ไป เอาเป็นธาตุแห่งโคลนละกัน นั่นก็คือ Ground ธาตุดินนั่นเองนะครับ เป็นธาตุที่มีความคล้ายคลึงกับธาตุหินอยู่นะครับ สถานที่เจอก็คล้ายๆกัน และยังแพ้ธาตุคล้ายๆกันอีก ธาตุที่ธาตุดินแพ้ทางและสู้ด้วยยาก มีสามธาตุนั่นก็คือ Grass ธาตุพืช Water ธาตุน้ำ และ Ice ธาตุน้ำแข็ง ธาตุที่ธาตุดินได้เปรียบสู้ได้สบาย มีห้าธาตุได้แก่ Poison ธาตุพิษ Rock ธาตุหิน Steel ธาตุเหล็ก Fire ธาตุไฟ และ Electric ธาตุสายฟ้า ธาตุที่ธาตุดินโจมตีใส่แล้วทำความเสียหายได้เพียงเล็กน้อย มีสองธาตุนั่นก็คือ Bug ธาตุแมลง และ Grass ธาตุพืช และมีอยู่ธาตุหนึ่งนะครับที่ธาตุดินโจมตีใส่ไม่ได้เลย นั่นก็คือ Flying ธาตุบินนั่นเองนะครับธาตุที่โจมตีใส่ธาตุดินแล้วไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ มีสองธาตุได้แก่ Poison ธาตุพิษ และ Rock ธาตุหิน และมีอยู่ธาตุหนึ่งอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้เป็นธาตุที่โจมตีใส่ธาตุดินไม่ได้เลย นั่นก็คือ Electric ธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ ธาตุที่เจ็ด ธาตุที่แม่ค้าจะมาทอดแล้วตั้งแผงขาย นั่นก็คือ Bug ธาตุแมลงนั่นเองนะครับ เป็นธาตุที่พวกเราทีมงานคิดว่าน่าเล่นน้อยที่สุดแล้ว เพราะนอกจากจะโจมตีใครไม่ค่อยเข้าแล้ว ยังมีธาตุที่ชนะน้อยด้วย แต่ก็ยังดีนะครับที่โปเกมอนแมลงส่วนมากดีไซน์ออกมาได้สวยพอสมควรเลย ธาตุที่ธาตุแมลงแพ้ทางสู้ไม่ไหว มีสามธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Rock ธาตุหิน และ Fire ธาตุไฟ ธาตุที่ธาตุแมลงได้เปรียบเอาชนะได้ง่าย มีสามธาตุได้แก่ Grass ธาตุพืช Psychic ธาตุพลังจิต และ Dark ธาตุมืด ธาตุที่ธาตุแมลงโจมตีใส่แล้วไม่ค่อยเข้าหรือเบามาก มีเจ็ดธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Flying ธาตุบิน Poison ธาตุพิษ Ghost ธาตุผี Steel ธาตุเหล็ก Fire ธาตุไฟ และ Fairy ธาตุ Fairy ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุแมลงแล้วสร้างความเสียหายได้น้อย มีสามธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Ground ธาตุดิน และ Grass ธาตุพืช ธาตุที่แปด ธาตุแห่งเครื่องจักรและโลหะ นั่นก็คือ Steel ธาตุเหล็กนั่นเองนะครับ ธาตุเหล็กและใยอาหารมีความสำคัญต่อร่างกาย เอ้ย คนละเรื่องกันแล้ว ธาตุเหล็กถือเป็นธาตุที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากป้องกันได้หลายธาตุและยังมีเทพหรือรองเทพหรือโปเกมอนตามอีเวนท์ที่เป็นธาตุเหล็กเยอะมาก เช่นหมาเทพในเจนแปดก็เป็นเหล็กทั้งคู่นะครับ ธาตุที่ธาตุเหล็กแพ้ทางเจอแล้วต้องรีบหนี มีสามธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Ground ธาตุดิน และ Fire ธาตุไฟ ธาตุที่ธาตุเหล็กได้เปรียบเอาชนะได้ง่ายมี สาม ธาตุได้แก่ Rock ธาตุหิน Fairy ธาตุ Fairy และ Ice ธาตุน้ำแข็ง ธาตุที่ธาตุเหล็กโจมตีใส่ไม่ค่อยไหว มีสี่ธาตุได้แก่ Fire ธาตุไฟ Electric ธาตุสายฟ้า Water ธาตุน้ำ และ Steel ธาตุเหล็ก ธาตุของตัวมันเอง ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุเหล็กแล้วไม่ค่อยได้ผลมี สิบ ธาตุด้วยกันนะครับ ได้แก่ Flying ธาตุบิน Normal ธาตุปกติ Rock ธาตุหิน Bug ธาตุแมลง Grass ธาตุพืช Psychic ธาตุพลังจิต Ice ธาตุน้ำแข็ง Dragon ธาตุมังกร Fairy ธาตุ Fairy และ Steel ธาตุเหล็ก ธาตุของตัวมันเองอีกเช่นเคย และมีอยู่หนึ่งธาตุนะครับที่โจมตีธาตุเหล็กไม่ได้เลย นั่นก็คือ Poison ธาตุพิษนั่นเองนะครับ ธาตุที่ เก้า ธาตุแห่งความร้อน นั่นก็คือเตาแก๊ส เฮ้ย ธาตุไฟ Fire นั่นเองนะครับ เป็นธาตุท็อปฮิตของใครหลายๆคนเหมือนกับพวกขบวนการเรนเจอร์ก็ต้องชอบเลือกตัวสีแดงนั่นเอง ธาตุไฟก็เช่นกัน อย่างโปเกมอน สาม ตัวเริ่มต้นไฟน้ำพืช คนส่วนมากก็น่าจะเลือกธาตุไฟ เพราะว่าจะเก่งจะอ่อนก็ขอแดงไว้ก่อน ธาตุที่ธาตุไฟแพ้ทางและไม่ควรสู้ด้วยมี สาม ธาตุได้แก่ Ground ธาตุดิน Rock ธาตุหิน และ Water ธาตุน้ำ ธาตุที่ธาตุไฟได้เปรียบสู้ได้สบาย มีสี่ธาตุได้แก่ Grass ธาตุพืช Bug ธาตุแมลง Steel ธาตุเหล็ก และ Ice ธาตุน้ำแข็ง ธาตุที่ธาตุไฟโจมตีใส่และเบาหวิว แทบไม่มีผลมีสี่ธาตุได้แก่ Rock ธาตุหิน Water ธาตุน้ำ Dragon ธาตุมังกร และ Fire ธาตุไฟ ธาตุมันเองนี่แหละครับ ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุไฟแล้วไม่ค่อยได้ผล หรือสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อย มี ห้า ธาตุด้วยกันนะครับ ได้แก่ Bug ธาตุแมลง Steel ธาตุเหล็ก Grass ธาตุพืช Ice ธาตุน้ำแข็ง และ Fire ธาตุตัวมันเองอีกแล้ว ธาตุที่ สิบ ธาตุแห่งกำลังภายในและคลื่นสมอง นั่นก็คือ Psychic ธาตุพลังจิตนั่นเอง เป็นธาตุที่แทบจะตรงกันข้ามกับธาตุต่อสู้เลยครับ เพราะว่าธาตุพลังจิตนี้จะเน้นการโจมตีเวทหรือโจมตีระยะไกลนั่นเอง และยังเป็นธาตุยอดนิยมอีกธาตุหนึ่งเลย เพราะว่าโปเกมอนธาตุพลังจิตส่วนใหญ่นั้นโหดโหดโจมตีแรงๆทั้งนั้น ธาตุที่ธาตุพลังจิตแพ้ทางและควรหลีกเลี่ยงการปะทะ มีสามธาตุได้แก่ Bug ธาตุแมลง Ghost ธาตุผี และ Dark ธาตุมืด ธาตุที่ธาตุพลังจิตได้เปรียบสู้ได้สบายหวานหมู มีสองธาตุด้วยกันได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ และ Poison ธาตุพิษ ธาตุที่ธาตุพลังจิตโจมตีใส่แล้วแทบไม่มีผล มีสองธาตุได้แก่ Steel ธาตุเหล็ก และ Psychic ธาตุพลังจิต ธาตุมันเองนี่แหละครับ และมีหนึ่งธาตุนะครับที่ธาตุพลังจิตโจมตีใส่ไม่ได้เลย นั่นก็คือ Dark ธาตุมืดนั่นเอง ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุพลังจิตแล้วเบามาก มีสองธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ และ Psychic ธาตุพลังจิตอีกแล้วนะครับ ธาตุที่ สิบเอ็ด ธาตุแห่งความเท่แล้วกัน นึกไม่ออกแล้วว่าจะใส่ว่าอะไร นั่นก็คือ Dragon ธาตุมังกรนั่นเอง อย่างที่บอกไปนะครับ ธาตุมังกรเป็นธาตุแห่งความเท่ โปเกมอนมังกรส่วนใหญ่มีดีไซน์ที่เท่ไม่หยอกอย่าบอกใคร และยังมีพลังโจมตีที่โอเคอีกด้วย จึงเป็นธาตุยอดนิยมธาตุหนึ่งเลย ธาตุที่ธาตุมังกรแพ้ทางสู้ไม่ไหว มีสองธาตุได้แก่ Ice ธาตุน้ำแข็ง และ Fairy ธาตุ Fairy ธาตุที่ธาตุมังกรสามารถเอาชนะได้ง่าย หรือจะแพ้ได้ง่ายก็คือกัน นั่นก็คือ Dragon ธาตุมังกรธาตุของตัวมันเองนี่แหละครับธาตุที่ธาตุมังกรโจมตีใส่แทบไม่เห็นผลมีสองธาตุได้แก่ Fairy ธาตุ Fairy และ Steel ธาตุเหล็กธาตุที่ธาตุมังกรต้านทานได้โดนโจมตีแทบไม่เป็นผล มีสี่ธาตุได้แก่ Grass ธาตุพืช Fire ธาตุไฟ Water ธาตุน้ำ และ Electric ธาตุสายฟ้า ธาตุที่ สิบสอง ธาตุแห่งความมืดไม่ต้องเดาหรอกครับ มันเฉลยในตัวแล้ว นั่นก็คือ Dark ธาตุมืดนั่นเองนะครับ เป็นธาตุยอดนิยมสำหรับตัวละครวายร้ายในภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเล่นภาคไหนที่ไม่ใช่ภาคแรกก็อาจจะต้องเจอเหล่าวายร้ายที่ใช้โปเกมอนธาตุมืดเป็นแน่ ธาตุที่ธาตุมืดแพ้ทางสู้ด้วยยากมีสามธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Bug ธาตุแมลง และ Fairy ธาตุ Fairy ธาตุที่ธาตุมืดได้เปรียบสู้สบายชิลๆมีสองธาตุได้แก่ Psychic ธาตุพลังจิต และ Ghost ธาตุผี ธาตุที่ธาตุมืดโจมตีใส่และเบาจัด มีสามธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Fairy ธาตุ Fairy และ Dark ธาตุมืด ธาตุมันเองนี่แหละครับ ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุมืดแล้วแทบไม่รู้สึก มีสามธาตุได้แก่ Ghost ธาตุผี Psychic ธาตุพลังจิต และ Dark ธาตุมืด ธาตุตัวมันเองอีกแล้วธาตุที่ สิบสาม ธาตุแห่งความน่ารักใสๆกรุ้งกริ้งมุ้งมิ้ง นั่นก็คือ Fairy ธาตุ Fairy นั่นเอง เป็นธาตุยอดนิยมสำหรับผู้หญิงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโปเกมอนธาตุ Fairy ส่วนมากตัวสีชมพูทั้งนั้น และส่วนมากจะเป็นเพศเมียอีกด้วย จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าธาตุ Fairy จะครองใจสาวๆเกมเมอร์ทั้งหลาย ธาตุที่ธาตุ Fairy แพ้ทางและไม่ควรสู้ด้วยมีสองธาตุได้แก่ Poison ธาตุพิษ และ Steel ธาตุเหล็ก ธาตุที่ธาตุ Fairy ได้เปรียบเอาชนะได้ง่ายมีสามธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Dragon ธาตุมังกร และ Dark ธาตุมืด ธาตุที่ธาตุ Fairy โจมตีใส่เขาแล้วแทบไม่รู้สึกอะไรเลย มีสามธาตุได้แก่ Poison ธาตุพิษ Steel ธาตุเหล็ก และ Fire ธาตุไฟ ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุ Fairy แทบไม่เข้าเบาเหมือนนุ่น มีสี่ธาตุได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Bug ธาตุแมลง Dragon ธาตุมังกร และ Dark ธาตุมืด ธาตุที่ สิบสี่ ธาตุแห่งมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ใหญ่ไป เอาเป็นแอ่งน้ำขังแล้วกัน นั่นก็คือ Water ธาตุน้ำนั่นเอง เป็นหนึ่งในสามธาตุเริ่มต้นที่ทุกคนต้องเลือก และยังเป็นธาตุที่จำเป็นสำหรับการใส่ท่าว่ายน้ำเพื่อไปยังเกาะต่างๆอีกด้วย และยังสามารถใส่ท่าของธาตุน้ำแข็งได้อีก จึงเป็นธาตุที่น่าสนใจธาตุหนึ่งเลยทีเดียว ธาตุที่ธาตุน้ำแพ้ทางสู้ด้วยยากมีสองธาตุได้แก่ Grass ธาตุพืช และ Electric ธาตุสายฟ้า ธาตุที่ธาตุน้ำได้เปรียบเอาชนะได้ชิวๆ มี สาม ธาตุได้แก่ Ground ธาตุดิน Rock ธาตุหิน และ Fire ธาตุไฟ ธาตุที่ธาตุน้ำโจมตีใส่แล้วไม่ค่อยได้ผล มี สาม ธาตุได้แก่ Dragon ธาตุมังกร Grass ธาตุพืช และ Water ธาตุน้ำ ธาตุตัวมันเอง ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุน้ำแล้วแทบไม่สร้างความเสียหายอะไรเลย มี สี่ ธาตุได้แก่ Fire ธาตุไฟ Steel ธาตุเหล็ก Ice ธาตุน้ำแข็ง และ Water ธาตุน้ำ ธาตุตัวมันเองอีกแล้ว ธาตุที่ สิบห้า ธาตุแห่งความหลอนลับลวงหลอก นั่นก็คือ Ghost ธาตุผีนั่นเองนะครับ เป็นธาตุที่มีจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับธาตุอื่นๆ ถ้าจำไม่ผิดเจนละ สองสาม ตัวเองครับ และยังเป็นธาตุที่โจมตีได้หลากหลาย จึงเป็นธาตุที่น่าสนใจพอสมควร ธาตุที่ธาตุผีแพ้ทางไม่ควรสู้ด้วยมี สอง ธาตุได้แก่ Dark ธาตุมืด และ Ghost ธาตุผี ธาตุของตัวมันเอง ธาตุที่ธาตุผีได้เปรียบสู้ได้อย่างชิลๆ มี สอง ธาตุได้แก่ Psychic ธาตุพลังจิต และ Ghost ธาตุผี ธาตุของตัวมันเองอีกแล้วนะครับ ธาตุที่ธาตุผีโจมตีใส่แทบไม่ได้ผล มีหนึ่งธาตุนั่นก็คือ Dark ธาตุมืด และมีอยู่ธาตุหนึ่งนะครับที่ธาตุผีโจมตีใส่ไม่ได้เลยวืดตลอด นั่นก็คือ Normal ธาตุปกติ ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุผีแล้วเบามากแทบไม่เจ็บเลยสักนิด มีสองธาตุได้แก่ Poison ธาตุพิษ และ Bug ธาตุแมลง ธาตุที่ธาตุผีไม่โดนโจมตีแน่นอน หลบได้หมด มีสองธาตุนั่นก็คือ Normal ธาตุปกติ และ Fighting ธาตุต่อสู้ ธาตุที่ สิบหก ธาตุแห่งความดอย หรอย ค่อยๆมองเธอจากไป นั่นก็คือ Poison ธาตุพิษนั่นเอง เป็นธาตุที่ทำให้ติดสถานะแล้วรอดยาก ถ้าเล่นเกมในภาคแรกๆ ภาพก็จะสั่นเอง และถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันก็ถือว่ามีประโยชน์มาก ใช้ทำให้พวกตัวที่จับยากๆติดสถานะ และค่อยๆจับอย่างสบายใจ จนมันตายก่อนก็อดจับ ธาตุที่ธาตุพิษแพ้ทางและควรหลีกเลี่ยงไม่พบหน้ามีสองธาตุนั่นก็คือ Ground ธาตุดิน และ Psychic ธาตุพลังจิต ธาตุที่ธาตุพิษได้เปรียบเอาชนะได้ง่ายมีสองธาตุได้แก่ Grass ธาตุพืช และ Fairy ธาตุ Fairy ธาตุที่ธาตุพิษโจมตีใส่แทบไม่ได้เห็นผลน้อย มีสี่ธาตุได้แก่ Ground ธาตุดิน Rock ธาตุหิน Ghost ธาตุผี และ Poison ธาตุพิษ ธาตุตัวมันเอง และมีอยู่ธาตุหนึ่งนะครับที่ธาตุพิษโจมตีใส่ไม่ได้เลย ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น นั่นก็คือ Steel ธาตุเหล็กนั่นเองนะครับ ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุพิษแล้วแทบไม่สร้างความเสียหายอะไรเลย มีสี่ธาตุด้วยกันได้แก่ Fighting ธาตุต่อสู้ Grass ธาตุพืช Fairy ธาตุ Fairy และ Poison ธาตุพิษ ธาตุตัวมันเองอีกนั่นแหละ ธาตุที่ สิบเจ็ด ธาตุแห่งความธรรมดาสามัญมีความเป็นกลางนั่นก็คือ Normal ธาตุปกตินั่นเองนะครับ เป็นธาตุที่รับมือได้หมด ใส่ธาตุได้หลากหลาย แถมยังไม่ค่อยมีธาตุที่แพ้อีกด้วย จึงเป็นธาตุที่น่าเอาติดทีมไว้สักตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ธาตุที่ธาตุปกติแพ้ทางและไม่ควรสู้ด้วยมีหนึ่งธาตุนั่นก็คือ Fighting ธาตุต่อสู้ ธาตุที่ธาตุปกติชนะนั้นไม่มีเลยครับ นี่แหละข้อเสียเปรียบของธาตุนี้ ธาตุที่ธาตุปกติโจมตีใส่และเบามากแทบไม่รู้สึกมีสองธาตุได้แก่ Rock ธาตุหิน และ Steel ธาตุเหล็ก ธาตุที่โจมตีธาตุปกติไม่ได้เลย และธาตุปกติก็โจมตีธาตุนั้นไม่ได้เช่นกัน นั่นก็คือ Ghost ธาตุผีนั่นเอง และมาถึงธาตุสุดท้ายกันแล้วนะครับ ธาตุที่ สิบแปด ธาตุแห่งแสง สี เสียง เปรี้ยงปร้าง นั่นก็คือ Electric ธาตุสายฟ้านั่นเอง เป็นธาตุเหลืองที่พอพูดถึงก็จะนึกถึงโปเกมอนตัวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากเจ้าปิกาจู มาสคอตของโปเกมอนนั่นเอง ธาตุที่ธาตุสายฟ้าแพ้ทางและโจมตีใส่ไม่ได้เลย นั่นก็คือ Ground ธาตุดินนั่นเองนะครับ ธาตุที่ธาตุสายฟ้าได้เปรียบ ควรหาสู้มีสองธาตุได้แก่ Water ธาตุน้ำ และ Flying ธาตุบิน ธาตุที่ธาตุสายฟ้าโจมตีใส่และเบามาก แทบไม่สร้างความเสียหาย มีสามธาตุได้แก่ Grass ธาตุพืช Dragon ธาตุมังกร และ Electric ธาตุสายฟ้าธาตุของตัวมันเอง ธาตุที่โจมตีใส่ธาตุสายฟ้าแล้วแทบจะไม่เห็นผล มีสามธาตุได้แก่ Flying ธาตุบิน Steel ธาตุเหล็ก และ Electric ธาตุสายฟ้าธาตุของตัวมันเองอีกแล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับข้อมูลของธาตุทั้ง สิบแปด ธาตุที่เราได้นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ และถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็กดติดตามเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป หากข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไปนั้นผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ